โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก ในการแก้ไขบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนที่มีความเจริญยังเข้าไปไม่ถึง ทำให้ประชาชนมีความยากลำบากในการดำรงชีวิต อันถือว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ และเป็นพื้นที่มรดกโลกของประเทศไทย ที่ควรได้รับการพัฒนาและอนุรักษ์อย่างยั่งยืน เพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุล และรักษาต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 7 ให้ความสำคัญกับการดูแลให้ชนกลุ่มชาติพันธุ์ พื้นที่ถิ่นทุรกันดาร ให้ดำรงชีพอย่างเป็นธรรม และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ให้กับประชาชนที่อยู่ห่างไกล สนับสนุนสิทธิในการพัฒนาและสิทธิในสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชน จึงได้ทำงานกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ดำเนินโครงการเพื่อจัดหาน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตร รวมทั้งหาน้ำต้นทุนในการผลิตไฮโดรพาวเวอร์ ในพื้นที่บ้านสระวะ และบ้านไร่โว่ ตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานจำนวน 1,514 คน 200 ครัวเรือน และสามารถส่งน้ำเพื่อผลิตใช้ไฟฟ้าในชุมชนได้ 6-7 กิโลวัตต์ โดยมีน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร 583,200 ลูกบาศก์เมตรต่อปี เพื่อการดำรงชีพและบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง สะท้อนไปถึงการมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่ เสริมสร้างความเข้มแข็งในพื้นที่เขตชุมชนชายแดนของประเทศ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 7 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการขยายผลการทำงานด้านระบบน้ำ ในการสร้างความมั่นคงด้านน้ำ โดยการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำไปยังพื้นที่เกษตรที่อยู่ห่างไกลแหล่งน้ำ ได้มีน้ำกักเก็บเอาไว้ใช้เพียงพอต่อการเกษตร แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ เชื่อมโยงแผนสิทธิมนุษยชนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจและสิทธิมนุษยชนชุมชน ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่การพัฒนาและอนุรักษ์พื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป